เอาเลยลูก
はあ。
เกนชินผม crash มันจะ crash อีกมา keep crashing เฮ้ย ไม่ crash เลยเว้ย รับเงินก่อนเลย เล่นงาอ่ะโอ้โอ้ละอ่ะละอ่ะละอ่ะอ่ะกด skill เหรอ อ่ะอ่ะอ่ะคือผมเนี่ยนะ ลองกดซ่อมแล้วมันก็ไม่ได้ คือผมต้องลบลงใหม่อ่ะ คือวิ่งบนน้ำได้กระโดดได้ด้วย
そのな。
ชอบอ่ะ ถ้าวิ่งโซนิกมันแบบเจ๋งอ่ะ ulti เลยปึ๊บ
君の負けだよ。
ปึ้ง เล่นไงอ่ะถ้าโจมตีเหรอ
超必殺ハンマー。
จอจิตจะ
えい。
skill ปึ๊บปึ้ง
はあ。
skill ปุ๊บพุ่งอะไรวะโอ้ let's go ผมอยากได้เชรุสแบบตีตอนนี้สี่อะไรแล้ววะเออช่างมันเถอะกดไปเลยทาน let's go เชรุสเชรุสเชรุสอู้แต่ไม่เอากามิเกมมิ่งได้ไหมเชฟรุสเชฟรุสเชฟรุสเชฟเชฟรุสเชฟรุสเชฟรุสเชฟอีสานก็น่าจะดีอีสานนะอีสานเชฟรุสเชฟรุสเชฟรุส let's go boys Varesa เชฟรุสโอ้ double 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 ทองโอ้โหโอ้โห let's go โคตรเจ๋งอ่ะ
こ、こ、こんにちは。
こんにちは
私、バレサ。豊穣の国の戦士で、全部教えてあげるから。
จบเลยฮะโอ้โหยาวมากไปสามโลต่อเลย ปึ้งมาอีกตัวปึ้งมาอีกตัวเชฟรุดมาปึ้งเชฟรุดเชฟรุดเชฟรุดตีสี่สี่อีกซีเดียวเท่านั้นละเอียนซานผม ซีหนึ่งไงเขาเก่งซีอะไรอ่ะสวัสดีครับผมทำกิจกรรมให้หอกคุณมาแล้วนะครับเอาไปเลยครับผมบาเรซาบาเรซาบาเรซามี <laughs> มี <laughs> อัพไปเลยอัพไปเลยเอาที่สุ่มมาผมสุ่มเลยไงเฮ้ยจะปั๊บ lost player มาผมอยากได้ lost player อยู่พอดีดื้อบีจ๋า นาดิกาสกีจอกเกอร์มินโตอ๋อไม่ใช่ โอเค let's go วิ่งไปโซนิกผู้ถูกเลือกโดยมังกรอ่าภูเขาศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างหน้าเจ้าแล้วครับอ่าผู้ถูกชมเลือกโดยมังกรจงอ่าอ่าเมื่อกี้ภูเขาไฟปะทุเหรอ <laughs> Oh my god อ้าวโย่วาเลซ่า
こんにちは。
โอ้โอ้ my
うん、そうだよ。
ไปแล้วไม่รอแล้ว
って呼んでるんだ。
วิ่งไม่รอแล้วไปแล้วครับผมว้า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 เออเดี๋ยวนะลูกลูกมองอะไรอะลูกลูกลูกมองอะไรลูกลูกมอง
果物を育てるにはいろんなことを考えないといけないんだ。感じのタイミングで水やりと草むしりをしてあげて。
ลูกมองอะไรอ่าได้เวลาเปิดแบบใหม่แล้วสินะอ๋ออีซันก็วิ่งเหรอโว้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 มีแต่คนชอบวิ่งมีแต่คนชอบวิ่งมีแต่คนชอบวิ่งอืมอ่ะอ้าวเฮ้ย Oh my god what is this Oh my god ชิวชิวชิวเฮ้ยเหมือนโซนิกของจริงเลยอะโคตรมันโคตรมัน Power keep exploring จัด ว้าว map สวยนะนี่โอเคที่ต่อไปที่เราต้องไปคือตรงนั้นสินะ โอเคไปกันเถอะเอ่มดอกพวกนี้เหรอสวัสดี
高知の
ตุ้มตายอ้า ว่าตบทีเเดี๋ยวดิ แล้วมันมีแอนิเมชันแบบไฟประทุใน map ด้วย เฮ้ยโคตรเจ๋งอ่ะ เอ่มน่าจะต้องวิ่งยาวเลยนะครับในวันนี้ ปึ้ง ปึ้ง เออเมื่อไหร่ตาย ขอบคุณมากนะครับ โอ้ my god
食べられるかな。急がなきゃ。
ชอบจังเลย วิ่งกระโดดเท่ากับเร็ว โอ้โห ชน โอ้โหโหชนหมด ชนหมดไม่สนใคร ชน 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 โอ้ my god
バビュー
แบบนี้
急げー。
อัปเกรด อัปเกรด
おお
โอ้ เติบโตเป็นอาตาคีเหรอ เจ๋งมาก
おお。
ฮะ โอเคเนี่ยอีวานายเป้าหมายต่อไปแกลนละปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ยแล้วเวลาเลี้ยวมันแบบมันเลี้ยว <laughs> คือมันเลี้ยวแบบปกติไม่ได้อะครับ วงมันกว้างมากเวลาเลี้ยวอะสนุกอะสนุกมากสถานีต่อไป ย่านเดิงสวยมาก เยี่ยมมาก โอ้พุ่งไกลซะด้วยแบบนี้วิ่งแล้วกระโดดเท่ากับเร็วจริง วิ่งสนุกอะวิ่งสนุกมากตีหนึ่งต้องเข้าแล้วจังหวะนี้
見ててよ。
อืม อืม
突撃。
อืมอืม
負けよ。
let's go easy easy แล้วจะแล้ว teleport ไหมโอ้ what
はい。
สุ่มเลย lost player เอาอีกหนึ่ง roll ไปดีครับ lost player lost player ที่สุ่มเพิ่มมาไงครับทุกท่านครับทุกคน lost วิ่งแข่งกันวิ่งแข่งกัน
Varesa、いきまーす。
เอาไปแล้ว ว้าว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 
うん。はい。
ว้าวปึ้มอ้าวทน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 เฮ้ยปังทนทนทนทั้งหมดทนทั้งหมดทนทั้งหมดปังปังเฮ้ยเหมือนแคซึมเลยว่ะมุมเนี้ย ที่นี่ที่โอ้ที่ไหนวะเนี่ย โอ้ my god มังกรนายจะพาเราไปไหนเหรอโอเคอ้าโอ้ what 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 อะไรเห็นอะไร อ้าวทุกคนนะทุกคนครับชื่อโอเคผมว่า warp กลับเถอะนะน่ากลัวมากอืม
いたたた。
โอเคไม่เป็นละ <laughs> อ้าว oh no
してあげて、
อืม
てあげるの
เดี๋ยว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 แล้ว Varesa ทำอะไรตรงนั้นอะเราไปยืนตรงนั้น
大切なっぱりくだ。
<laughs> อ้าวไปไม่ได้อ่ะอือฮึอ่ะฮะอ่ะฮะอือฮึฮะอ่ะฮะอืมเฮ้โอ้โหอือฮึเฮ้เอาอะไรมาสักอย่างมาส่งแล้วครับว้าวน้องขอบคุณนะครับเย้ เย่เย่เย่ต้องต้องแปลงร่างเหรอปั๊มทำอะไรอ่ะบุ้มก็มาดีก็มาดีก็มาดีเฮ้ยตัวนี้มันคุ้นๆเหมือนใน เอ็ม โฟร์ ใน Honkai Star Rail ที่เป็นไอตัวขโมยกล่องอ่ะไอโจรไอโจรไปไงอ่ะ What is this เราจะไม่ใช้นกครับเพราะว่าเราเป็นตัวละคร Natlan แล้วบินไปเลยเก็บ เก็บมาสิเฮ้ยเก็บเก็บเออรุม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 กระโดดเข้าไปในปล่องว้าเล็งดีๆนะครับทุกคนพอนะสามสี่ ตายตายตายขอฮิวก่อน ไปโผล่ที่ไหนอะ โว้ผู้ถูกเลือกโดยมังกรอ่าผู้ข้ามผ่านเมืองโบราณและมุ่งหน้าไปยังหัวใจแห่งภูเขาขับไล่ศัตรูตัวฉกาจในเงามืดจุดไฟเผาผลาญที่นี่ที่นะครับเนี่ยไป teleport ก่อนว้าวผมชอบจังเลยที่มืดๆเนี่ยว้าวสว่างขึ้น ว้าว ว้าวอะไรเนี่ยฮะ ฮะ ฮะ what อะไรวะเนี่ย โอ้เดม เฮ้ยสว่างแล้วเองกาโนมิยะสองไม่สินี่เราเข้ามาในปล่องไฟฮะอะฮะเดี๋ยวนี้ทำไมข้างในมีท้องฟ้าแล้วเมื่อกี้เห็นรอยแตกนั่นไงโอ้ damn ก็คือเราอยู่ในปล่องภูเขาไฟจริงๆนั่นแหละใช่ปะโอ้ my god ท้องฟ้าปลอม
地面から生え
กู แล้วกูบอกว่ากูอยากได้ Lost Player
Let's go.
Yippee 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 หมดแล้ว และหลังจากการเปิดกล่องมามากกว่านับร้อยถวายฮาโอ้ yes Varesa ฮะแล้วคือมาออกตอนที่มันแจกฟรีอะนะทำอะไรกันนะอ้าวครอบครัวได้เจอกันแล้วโอ้ yes อาริกาโตเอาไปไหนอะว้าอือหืออือหือเอาอะไรวะโอ้ my โอ้ yes ดีจังเลยหูยสวยจังพอเห็นมุมกว้างแบบเนี้ยฟรีไรว่ะทุกคนมีคนพาไปส่งแล้ว
あ、
เอาเลยลูก
はあ。
เรากำลังจะไปไหนกันเนี่ยอุ้ยมีกล่องตรงนู้นด้วยตรงนั้นด้วยตรงนี้ด้วยเย้ขอบคุณครับที่พามาส่งแต่วิ่งมาน่าจะเร็วกว่าเฮ้ยหรือว่ารุ่น let's go อันนี้เหรอ อุ้ยถูกด้วยรุ่น he's okay คือหมายถึง it's okay เหรอฮะน้องพูดภาษาอังกฤษเหรอเฮ้ยเฮ้ย สนุกจังเลยอ่ะผมไม่เคยสนุกกับเกนชินขนาดนี้มาก่อนรุ่นสนุกแน่ผมบอกเลยไปเลย ปุ้ง การรบกวนภายนอกถูกกำจัดแล้วกระแสความการลุกจากดาวจำลองจะกลับมาทำงานตามปกติเอ้ยผมอ่านทันด้วย ว้าวอ๋อเหลืออีกสามสองอันสามอันฉากที่ปรากฏต่อหน้าคุณราวกับเป็นความทรงจำในอดีตโอ้ my โอ้ my god เอ้
水鎮安土のごとく動け。
ย ไปซะ
はい。
อ่ะเอา
ヒーロー
ปุ้มเอ้าหายไปไหนอ่ะ
大花壇。
ผมมีกุญแจมาให้นะครับเอาไปเลย yes โอ้ฟินฟินฟินอุ้ยได้แปดสิบเลยเหรอ
これ食べられるか
ไม่ได้เปิดนานมากอ่ะ มันได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยที่นั่นด้วย อุ้ยน้องน่ารักจังเลย มามาเดี๋ยวเปิดแอร์ให้นะ
な。さあ、その力を思い知
เอาแอร์ไปเลย จงเปิดออกเรดเกตห้าคือซองและก็เลื่อนขั้นครับการละมุดขอบคุณนะ เออเออรีเดือนใหม่แล้ว รอกันแบบสดๆร้อนๆ ชินโซไป let's go อีสานมาอีสานสิบโลปฏิหาร มาสักที Varesa ลงละครรีและเติมผมแน่ไปหูเต๋า
はい。
ไห
やや
เย่าได้เวลาแล้วครับเอ่อ Varesa เยนซานแล้วก็อ๋อเชฟรุดไม่อยู่
仙人のご高覧だ。
buff ทัช damage
全力攻撃だ。
เบนเน็ตเยสานโอเค
行かず
Varesa come on
突撃
ปึ้ง
と
เดี๋ยว
名を照らす炎よ、
เดี๋ยวอ้าวกดผิดเก้าหมื่นเออ
大花壇おろし。
เออ
頭突き
เออเมื่อกี้ผมเห็นแสนหรือเปล่านะแต่ผมดูไม่ทันโอเคก็
ひびを
Varesa อีสานที่ยังปั้นไม่เสร็จกันทั้งคู่เชฟรุสและมาวิกา let's go
カウント。法の裁きを受けてこい。
ฟิวฟิวฟิ
最後の警告。
วจริงๆผมรีบแชร์ติอีสานเกินไปหรือเปล่านะ
この天下頭突き、もっと強く
เอาใหม่ เอาใหม่ปึ๊บปุ๊บปุ๊บปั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 ๊บมั่วกดมั่วหมดเลย rotation มั่วนะครับอย่าทำตามนะครับ
投降しろ。燃えよ聞けこの本
頭突き
ปึ้ง
ジャスティス
ปึ้งแปดหมื่นเจ็ดเออเออเจ็ดหมื่น
ひびろ決断。行くよ。
เอ้ย
はあ、ジャスティス。
เออเออเกือบแสนนะครับโอ้ยังปั้นไม่เสร็จด้วยโอ้ยพออ่าเงินเท่าไหร่ห้าแสนดีมาก
呼吸をとそこなくカウント。
เย้ยไปไหนอ่ะเฮ้ยว้าวอ๋อมันมีแบบแอบซ่อนอยู่นี่เอง More Primo Gems for Varesa อู้ yes สวยมากเลยอ่ะก่อนอื่นเลยเปิดเตระปอเปิดเตระปอแล้วก็ปึ๊บ สวยมากปิ้ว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 ผู้ถูกเลือกโดยมังกรเอ๋ยพลังบัฟลาวามิ้วแม่ โอ้ ว้าวเฮ้ยอย่ารังแกเพื่อนดิเฮ้ยเปียกโอ้โหกองยักษ์โอ้ my god ผมรู้งี้ทำ
帰ってき たの？
quest นี้ตั้งนานแล้วไม่ดองหรอกเฮ้ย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 อะไรอือหือหือหือ
いたたた。負けを認めたくないよ。
น่าจะเป็นการตายในรอบ สามสี่ ปีนี้มั้ง
แล้วตายหมดยกทีมด้วยนะ
เฮ้ยเพชรฟรีหนึ่งร้อยหมายความว่า Varesa ให้ตายสิ ว้าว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 เนาะแงะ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 เก็บพลังงานสื่อกลางแล้วกำลังจะได้เฮ้ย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 อะไรค่อยๆลงไปใช่ไหม อุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบ
時間が。
รอดแล้วปลอดภัยเหรอไปมันไปมันไปมัน โอ้ย
เฮ้ยสวยจังอะสีทองอลามเลยสวัสดีน้อง
ฮะ โอ้ทำอะไรอ่ะโอ้โอ้อืมว้าว เกแข็งเลยเหรอเฮ้ยสวยจัดโอ้ น้องมาติดอะไรตรงนี้เนี่ยว้าวนั้นม่วงมันมันปลอดภัยใช่ไหม
ヤッホー。
อืมเฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยสวยมากเฮ้ยสวยมากครับถึงซาวมันจะหล่อนไปหน่อยก็เถอะนะจังหวะนี้ ปึ้ง ปึ้งสนุกจังปึ้ง สวยจริงๆนะที่เนี่ยโอ้ นี่แน่นี่แน่วิ่งตามวิ่งตามเฮ้ยอย่าบอกนะของโปรดผมเลยว่ะ Max Speed go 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 โอ้โอ้ อืมแฟดโอ้แสบตาฮะแมคคิรอนโหแล้วมุมกล้องอะไรวะเนี่ยนี่มันอันติโยมินี่ว่ะ รวมกันเป็นหนึ่ง ว้าวสวยกว่าเดิมอีก
時間が。
อ้าวอ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ my god epic boss fight โอ้ อันตีไม้หมดฮะเฮ้ยเดี๋ยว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 เอยโยโย อ๋อไอ้นี่เกมก็ทำผมตกใจน้องช่วยอะไรได้เนี่ยเต้าก้อนหูเดี๋ยวไม่ไม่ไปเอ้าน้องโตแล้วอุ้ยสวยจังไอ้นี่ก็สวยทุกอย่างเลยเว้ย ยืนยันไว้โอ้โอ้ โอ้โห สิ่งที่อยู่ตรงหน้าคือโลกสีขาวบริสุทธิ์เพราะทุกที่เต็มไปด้วยแสงสว่างและไม่รู้ว่าแสงสว่างนั้นคืออะไรการเวลานับพันปีผ่านไปในช่วงพริบตาเพราะเวลาไม่มีความหมายอะไรแล้วสิ่งเดียวที่เราในโลกนี้คือมันไม่เคยอาจเป็นบางสิ่งที่
<laughs>
นี่เนี่ยเหรอคำตอบที่แท้จริงว้าวกลับแล้วจ้า เฮ้ยป้ายสามดีจัดไม่ ไม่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 สวัสดีครับผมมาแล้วผม evolution มาแล้วครับ เตากันเฮ้ยน้องมาช่วยด้วยเจ๋งว่ะเออเปิดเพลงก่อนแล้วไงกดทีเออบล็อกได้ เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาช่วยหน่อยเตาก้อน เออ เอ็ม วี พี จัดน้องเอ้ยจะแตกแล้วจะแตกแล้วเออเออผู้ถูกเลือกโดยมังกรพวกเธอจะผ่านบททดสอบทั้งหมดแล้วพรแห่งเจ้าอัคคีได้หายไปแล้ววิอ่านทันแล้วว่ารอบนี้ผู้ถูกเลือกโดยมังกรเธอนะคือคนสุดท้ายที่ฉันเลือกเอาไว้ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ฉันนะฉันเชื่อมั่นในตัวเธอมาตลอดพูดยากจังแฮะเอเธอร์จำไว้นะไอสเตริโอ มา อ้าวน้องไม่เป็นไรใช่ไหมเนี่ยอุ้ยเพลงเพราะจังไม่แล้วซ้ายบนเกี่ยวอะไรนะมาทำไมนั่นน่ะต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ได้อ่านในเรื่องเลยฮะ ถวายถวาย มาเร็วสักครั้งหนึ่งได้ไหมไม่ อีสานปรุสกปรุเซียปรุสปุ๊บ อืมหกเก้า เจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ด ว้าวสนุกจังเลยครับ
やらないように。
เออเออ ถ้าเหรียญมันกลายเป็น Primogem ได้ก็ดีสิถ่ายรูป แชร์อ้าว sound effect หาย โอ้ยไม่ใช่คุย ชิวจัดยายชิวมาก กลองกลองกลองขึ้นไม่ถึงขึ้นไม่ natlan ให้เพชรเยอะมากครับ ชีชีผมจะชุบเพื่อนได้เลยเว้ย ผมสำรวจ natlan ไปเยอะมากๆเปิดกล่องไปก็ต้องมากมาย แต่ที่ผมได้คือชี แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในกิจกรรมนี้จะทำให้ damage ของ Varesa ผมไปได้ขนาดไหนครับกิจกรรมต่อสู้อีกแล้วโคตรมันตีปกติไปก่อนครับปุ้มเดี๋ยวเดี๋ยวแสนหนึ่งอะสองแสนสองสองแสนสอง ยังไม่มี buff นะยังไม่มี buff นะ
太陽の本望をアクセル。動くな。
ไปอีสาน
カウント。
buff แล้วกู buff
行くよ。
หนึ่งสามแสนสี่ สี่แสนสี่แสนสอง สี่แสนแปด
行くよ。
เออสามแสนห้า ปั๊บเชฟรุดก่อน
受けてこい。最後の警告だ。
มาวีก้าเยสาร
動け。
頭突き。
ปึ้งสามแสนสี่ สามแสนห้าสี่แสนสองเออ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 หาจบตีไปทีหนึ่ง ปังโอ้โห อืมอืมอืม เออมา
カウント。
เฮ้ยอย่าตีดิ
行くよ。
เออสามแสนเจ็ด
大花壇
มองไม่เห็นสี่แสนสี่หาจบตี
見ててよ。
อืมหาจบตีอืม อืมโอ้โห
ヒーロー見参。
อืม อืมอืม
ダイビングキック。
อืม เออเออสามแสนเจ็ดเออ อืม
ヒーロー見参。
อืมโคตรแรงโคตรมัน หาจบตีไปหาจบตีไปจะได้หนึ่งพันหรือเปล่ามาดูกันครับทุกคนอืมล้มแล้วตอนนี้
ヒーロー見参。
อืม อืม
ヒーロー
เอาแสนเก้า สี่แสนสี่ อืมโอ้
頭突き。
อืม
ヒーロー見参。
อืม อืมอืมไปหาแล้วไปหาแล้วไปหาแล้วขอทีนึงขออีกทีนึง อืมอืม อืม โอ้ อย่าสิ้นหวังเลยเป็นไงหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสามโคตรมันเอิ่มคือผมลืมให้มงกุฎ Varesa ไปห้าร้อยสิบสามเป็นห้าร้อยห้าสิบสองซึ่งบวกเยอะอยู่แต่ไม่เป็นไรครับเรายังเหลืออีกคอนเทนต์หนึ่งที่สามารถ showcase damage ได้ อืม อืมห้าหมื่นเจ็ดอืม อืม
これから
อืม อืมหกหมื่นโอเคเอาวิจับรุดมาแล้วจับตี
整えよう。
go อืม หกหมื่นเจ็ดเก้าหมื่นสี่หนึ่งแสนสองอืม อืมแปดสี่ โอ้โห my god Varesa แรงมากอาวุธประจำตัวไม่มีแล้วก็สี บุ้มมันจะล่องหนใช่ไหมใช่มันล่องหนโอเคเชฟรุดเอาวิก้าอีสาน
カウント。
ไป อืม
はっ、爆裂パワ
เอ้ากดผิดไม่เป็นไรแสนแปดโอ้โหเดี๋ยวนะแสนหกเหรอ
ー。はあ、
แสนสอง
続き。
แสนห้าโอ้โห เวอร์มากมันจะตายอยู่แล้วอ่ะขอทีนึง อืมอือหือโอ้ my god หนีทำไมเนี่ย
ジャスティス。
อืม เรียบร้อยครับอุ้ยผมกดมาเพราะว่าอยากเอาน้องมาวิ่งแต่ไม่คิดว่าน้องจะเก่งขนาดนี้นะเนี่ยเซียวตกงานนะไอ้นี่คือใครวะโอเคมันจะหลบ skill เราไหมนะขึ้นไปข้างบน
えい、えい、や。
โอเค เฮ้ยเฮ้ย เออไม่รู้จะพูดอะไรดีอะครับแต่ก็ครับผมไม่ได้ซีหนึ่งอะ เออไม่เป็นไรครับสงสัยเกมคงอยากให้ผมได้ไซโลนินครับ
โดนผมแน่ไซโลนิน
ที่ผมเคยสอนทุกคนครับว่าอย่าเพิ่งยอมแพ้
よし、くらえ、渾身の一撃。
ครับมาเลย